ผมผู้ใหญ่บ้านบ้านบ่อน้อยหมู่ 6 ตำบลท่าสองคอนนะครับ เกี่ยวกับการ บริหารจัดการเกี่ยวกับช่วง7วันอันตรายในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เทศกาลปีใหม่ ก็จะ แรกๆเดิมทีแรกก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ คณะอสมและตลอดจน ผู้ช่วยตลอดทั้งคณะอปพร มาดูแลร่วมกันใน สถานที่จัดเกี่ยวกับอันตราย ซึ่งจะจัดจุดบริการไว้ท่าปากทาง และก็ให้ความรู้ความเข้าใจสำหรับคนที่เดินทางไปมาเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ใช้รถใช้ถนน เพื่อความปลอดภัยคนไหนเมามาก็เราก็ให้หยุดก่อนนะครับหยุดพักก่อนแล้วมี อะไรต่างๆที่เตรียมไว้ให้สำหรับคนที่มาเอาถ้าเมามากจริงๆก็ต้องให้หยุดซะก่อนให้นอนพักนะครับให้นอนพัก หรือกินส้มกินอะไรไปแล้วแต่นะครับที่ทางบริการทางเราจัดแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจเดี๋ยวเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดอยู่นะครับ ก็จะมีเจลล้างมือมี เจลล้างมือมีแอลกอฮอล์และให้ความรู้ความเข้าใจท่านที่มา โดยเฉพาะที่มาจากต่างจังหวัดก็ต้องผ่านจุด คัดกรองตรงนี้ก่อนนะครับ คือมีการวัดอุณหภูมิของคณะอสม ตลอดจน พี่น้องที่มาจากสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็จดบันทึกเลขหมายของรถที่จะเข้าหมู่บ้าน เลขทะเบียนต่างๆก็ตรวจทุกคันนะครับ
นายจินขานพ้นบ้านบ่อน้อย นะครับ ผมก็ให้บริการพี่น้องความปลอดภัย ในถนนหนทางนะครับให้มาหาสู่ ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข นะครับขันเมาก็บ่ให้ทานขันเมาหลายให้กินอาหารประเภทพ่อสร้างไปตะก่อน จังไป นะครับ
ค่ะดิฉันนางฟ้าประกาศเป็นประธานอสมบ้านบ่อน้อยหมู่6ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม กะคณะอสมร่วมกับผู้นำชุมชนในหมู่บ้านบ่อน้อยของเฮาก็จะมีจุดตรวจ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในทางจราจรในระยะช่วงปีใหม่7วันอันตรายนะคะก็มีจะมีการ ถ้ามีอาการมึนเมามาก็จะมีการหยุดพักรถ เพื่อให้อาการมึนเมาจางลงแล้วเราก็จะให้เดินทางต่อแล้วก็เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในชุมชน จากปากทางสู่ถนนใหญ่ เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุอยู่นะคะ เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลย ในช่วงระยะนี้ แล้วก็มีการระบาดของโรคโควิด เดี๋ยวนี้ก็มีจากการคัดกรองโควิด แล้วก็ใส่หน้ากาก แล้วก็ล้างเจลล้างมือ แล้วเฮาก็จั่งให้ผ่านไปค่ะ คันมีเมาเฮาก็ให้นี่แหละค่ะ เครื่องที่เฮาจะเพื่อส่างเมาแล้วเฮาก็ให้เดินทางต่อ คันเมาหนักเฮาก็หยุดพักผ่อนซะก่อน แล้วก็ไปค่ะ ก็ อสม. ทุกคนแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานของหมออนามัยเพิ่นก็มาร่วมนำกันค่ะ
บ้านบ่อน้อยร่วมใจ ป้องกันภัยอุบัติเหตุ เย้
ปัญหาที่ประสบอยู่ตอนนี้ครับ ที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ตลอดก็คือ ถนนมันออกจากทางหมู่ด้านเป็นเนิน พอดีหม่องกลับรถมันเป็นอับ มันเป็นมุมอับแล้ว ปัญหาความต้องการอีหลีนี่ เพื่อลดอุบัติเหตุนี่อยากให้ทางแขวงการทางหรือที่หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย ให้มาดูแลมาป้องกันโดยเฉพาะไฟ แล้วก็สัญลักษณ์ ป้ายสัญลักษณ์ก็บ่ทันชัดเจน เพราะว่าเกิดบ่อยครั้ง มื้อคืน มื้อวานนี่ก็สามครั้งนี่ จากจุดตรงนี้นะครับ จุดกลับรถกับชนบาริเออร์ บาริเออร์ปูนนี่แหละครับ บาริเออร์ปูนนี่ชนประจำ มื้อวานนี่ก็สามรอบ แต่ว่าบ่ถึงกับได้รับเสียชีวิต แต่ว่าก็เสียหายพอสมควรนะครับ ฉะนั้นแล้วก็อยากสะท้อนปัญหาตรงนี้ไปทางแขวงการทางผู้รับผิดชอบหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบต่างๆ ให้มาเบิ่งมาแยงให้แน่หม่องนี้ เพราะว่ามันเป็นโนนเป็นเนิน แล้วก็เป็นทางออกตรงนี้นะครับ นี่คือปัญหาที่ความต้องการ ฉะนั้นเฮ็ดจั่งใดจั่งสิลดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ ฉะนั้นแล้วก็ต้องฝากนะครับ ฝากตรงนี้ไว้นำคือกันนะครับ เนี่ยทางปัญหาเลยมันจะเกิดตลอด บางครั้งก็อาจจะเสียทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะว่ามันหลายครั้งแล้ว บ่แม่นครั้งหนึ่งครั้งเดียวนะครับ โดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่นี่มาสองรอบแล้ว แต่บ่มีผู้เสียชีวิต แค่พังเสียหายซื่อ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางหน่วยงานที่มาเบิ่งแยงให้ ก็ขอบคุณไปทางผู้สิมารับผิดชอบต่อไปนะครับ ในถนนเส้นนี้ บ่ว่าสิเป็นแขวงการทางหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบครับ ขอบคุณครับ